เวลาผมเห็นของผู้หญิงที่มีป๋า ก็คือมีขนเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามีอารมณ์และตื่นเต้นมากกว่าของคนที่โกน่หรือตัดไป
อืม ใช
อา อันนี้ ถถามว่าผิดปกติไหม
เออ
ไม่ผิดนะคุณหมอเนาะ มันเป็นรสนิยมเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ อัน อันเนี้ยก็ต้องถามนะ
เออ
เพราะว่าอย่างแบบ อย่างคนไข้ที่จะมาทำแบบกำจัดขนกับหมอเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ ไม่ว่าเอ่อ
อาค่ะ
หมอก็จะถามก่อนว่า เอ่อ คือ คือต้องถามนะความต้องการคนไข้เป็นหลัก คือบางคนเขาก็ไม่อยากจะแบบให้มันโล่งไปเลย อา อาจจะอยากมีตรง
เออ
ตรงหัวหน่าวไม่มี
ค่ะ
ตรงแคมมีหรือมีแค่ตรงหัวหน่าวเป็นสามเหลี่ยม
อา ๆ ๆ <chuckles>
นิด ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ต้องถามด้วยว่า ว่าแบบเหมือนแบบแฟนอะชอบยังไง คือคู่นอนอะชอบยังไง
อืม
เออ เพราะบางคนน่ะคู่นอนอย่างที่บอก อย่างที่ อย่างที่มีคอมเมนต์เลยว่า บางคนคือแฟนไม่ชอบให้ ให้ถอ ให้แบบเลเซอร์ คือแฟนชอบให้มีขน
อา
อ่า มันดูแบบ มันดู
ค่ะ
มันดูโต มันดูเป็นผู้ใหญ่ อะ ถ้าไม่มีขนเลยมันดูเด็ก อะ ก็แล้วแต่
อา
ซึ่ง
แล้วแต่
ซึ่ง
ค่ะค่ะ
ใช่ ซึ่งบางใช่ ซึ่ง แต่บางคนก็อาจจะชอบ เอ่อ ให้ ให้แบบไม่มีขน เพราะว่ามันดูสะอาด มันดูอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่
อืม
ก็เลยบอกว่า เออ แล้วแต่ความชอบของเรา แล้วก็คู่ของเราด้วย อันเนี้ยก็ต้องถามไง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันใช้ร่วมกัน เห็นร่วมกันเนาะ เออ
<chuckles> ค่ะ
มันก็ต้องแบบโอเคกันทั้ง สอง ฝ่ายค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร